ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภูมิภาคซูวันน่า โปเกมอนประเทศไทย โดยคนไทยและเพื่อคนไทย ที่นี่คือภาคใต้ที่เต็มไปด้วยสายฝนและทะเล เขตปกครองมูสนาครับ
ควาย กระบอง เครื่องเทศ คีมิน โปเกมอนเขากระบอง คีมินเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเหมือนควาย ที่เขาของมันสามารถถอดออกมาต่อกันเป็นกระบองยาวเพื่อใช้ในการต่อสู้ได้ แต่พลองนั้นไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อการต่อสู้อย่างเดียวเท่านั้น มันสามารถใช้บดวัตถุดิบเครื่องเทศให้เป็นผงจนผสมรวมกันกลายเป็นเครื่องเทศที่มีรสชาติจัดจ้านได้ สายัณห์สวัสดิ์ครับเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ชาวไทย ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ภูมิภาคซูวันน่า และต้อนรับโปเกมอนนักสร้างอาหารจากภาคใต้ คีมิน ในบรรดาโปเกมอนนักสร้างอาหารทั้งมวล คีมินคือผู้ที่เคยต่อต้านกองกำลังซาริมะมาก่อน ด้วยหัวใจของนักสู้ พวกมันไม่ศิโรราบต่อการบังคับใช้แรงงานอย่างง่ายดาย พวกมันดิ้นรนอย่างมากที่จะต่อต้านการถูกจับไปใช้แรงงาน แต่ข้อเสียของคีมินคือ พวกมันมีความทะนงในรสชาติเครื่องเทศที่ตัวเองสร้างขึ้น กล่าวคือ คีมินแต่ละตัวมีความสามารถในการบดผสมเครื่องเทศในส่วนผสมที่แตกต่างกัน ซึ่งให้ความอร่อยที่แตกต่างกันออกไป พวกมันจึงไม่นิยมชมชอบการมีคีมินอีกตัวอยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องพูดถึงการรวมฝูงด้วยซ้ำ ข้อเสียนี้ส่งผลอย่างร้ายกาจทำให้คีมินไม่อาจต่อต้านการต่อสู้เพื่ออิสรภาพโดยลำพังได้ ท้ายที่สุดพวกมันส่วนใหญ่ก็กลายเป็นนักโทษที่ต้องถูกขังตัวเข้มงวดเพื่อไม่ให้กลับมาพยศอีกครั้ง บางครั้งสัญชาตญาณของโปเกมอนที่ติดตัวพวกมันมา ก็ทำให้เกิดผลเสียร้ายกาจกับตัวเองนะครับ ถ้าพวกมันสามัคคีกันสักหน่อย ก็คงต่อต้านการถูกบังคับใช้แรงงานได้แล้ว แรกเริ่มเลยที่จะสร้างโปเกมอนตัวนี้ขึ้นมา เรานึกถึงเครื่องเทศที่จัดจ้านของภาคใต้ก่อนเลยครับ แล้วค่อยมาคิดว่าใช้กระบองในการเป็นสื่อกลางระหว่างโปเกมอนกับเครื่องเทศ ก็คือจะใช้กระบองนี้ในการบดวัตถุดิบนั่นเองครับ หลังจากได้กระบองมาแล้วเราก็มานึกต่อว่าจะให้โปเกมอนมีกระบองติดตัวมาได้ยังไง เพราะเราไม่อยากให้โปเกมอนสร้างอาวุธขึ้นมาเองอีก จึงคิดได้ว่างั้นก็ทำให้มันมาพร้อมกับเขาของมันเลยดีกว่า ทำให้สเต็ปสุดท้ายเราจึงใช้ควายเป็นต้นแบบ เพราะมันมีเขานั่นเองครับ คีมินประเภทต่อสู้ นิสัยเชื่อมั่นในตัวเอง มีอัตราสูง ไม่ยอมศิโรราบง่ายๆ มันเป็นทั้งโปเกมอนต่อสู้และโปเกมอนนักสร้างอาหาร การทะนงในรสชาติเครื่องเทศของตัวเอง จึงมีความแข็งแกร่งมาเป็นตัวที่ทำให้เกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้นคีมินจึงเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่เลี้ยงให้เชื่องได้ค่อนข้างยากครับ คีมินหมายเลข 035 ความสูง 140 เซนติเมตร น้ำหนัก 90 กิโลกรัม Ability Marvel Scale เพิ่ม Defense 50% เมื่อโปเกมอนที่มี Ability นี้ติดสถานะผิดปกติอยู่ สถานที่ที่สามารถพบคีมินได้มีดังนี้ ถนนหมายเลข 929 ถนนหมายเลข 931 ถนนหมายเลข 923 ตรีโกณวิลเลจ และคีมินก็เป็นโปเกมอนอีกตัวที่ไม่มีร่างวิวัฒนาการครับ ไปต่อแบบไม่เสียเวลานะครับ แฟนอาร์ตวันนี้ไม่ใช่ของน้องคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ แต่จะเป็นการรวบรวมแฟนอาร์ตจากหลายๆคนมารวมกัน สาเหตุที่ทำแบบนี้ก็เพราะมีปริมาณแฟนอาร์ตจำนวนมากที่ยังรอการเปิดตัวอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่จะขาดข้อมูลอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลุดจากคอนเซปต์โปเกมอนประเทศไทยมากจนเกินไป ทำให้พี่ไม่อาจสร้างช่วงแยกให้ได้ แต่พี่ก็ซาบซึ้งทุกๆผลงานที่น้องๆส่งมานะครับ พี่ก็เลยไม่อยากปล่อยมันทิ้งไว้โดยเสียเปล่า สู้เอามาทำรวมไปเลยดีกว่า ไปไล่ชมผลงานของน้องๆกันดีกว่าครับ นี่ยังเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีอีกมากมายเลย แต่เดี๋ยวจะค่อยๆไล่เอาออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ปัญหาสำคัญของแฟนอาร์ตที่ส่งมาเลยก็คือ น้องๆหลายคนมีความสนุกและจินตนาการที่จะส่งโปเกมอนมาอย่างมาก จนทำให้ลืมไปว่าช่องของเราทำเกี่ยวกับโปเกมอนประเทศไทย หลายๆคอนเซปต์ที่ส่งมาจึงหลุดออกนอกกรอบไปมาก พูดง่ายๆก็คือ หากหลุดคอนเซปต์ความเป็นประเทศไทยมากจนเกินไป แฟนอาร์ตนั้นก็จะไม่ถูกพิจารณาให้เป็นโปเกมอนในภูมิภาคสุวรรณาอย่างแน่นอน พี่จึงอยากเตือนน้องๆอีกครั้งนะครับ หากอยากให้แฟนอาร์ตของน้องๆ มีโอกาสกลายเป็นส่วนหนึ่งของโปเกมอนในภูมิภาคสุวรรณาจริงๆ ให้คำนึงถึงจุดเด่นของเมืองไทยเข้าไว้ครับ นั่นจะทำให้ภาพแฟนอาร์ตของน้องๆ น่าสนใจมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะยังมีอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถค้นหาไอเดียได้เช่นกัน นั่นก็คือช่วง Lucky Comment โดยน้องเอฟ ไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นคอมเมนต์ของใคร และโปเกมอนจากคอมเมนต์นั้นจะหน้าตาเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทัวร์เมืองในคลิปนี้ยังไม่มีนะครับ เนื่องจากว่ามีการออกแบบที่มีรายละเอียดค่อนข้างมาก และต้องมีการสร้างองค์ประกอบใหม่ๆขึ้นมา แต่ก็อย่างที่เคยบอกไปนั่นแหละครับว่าการเปิดเผยแผนผังเมืองเนี่ยบางครั้งก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ โลกโปเกมอนของเรายังรอทุกคนอยู่นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อทำให้โลกจินตนาการของเรายิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับ Pokémon Imaginary Thailand ขอบคุณครับ